สวัสดีครับวันนี้ร้านชัยยงเครื่องจักรเกษตรมือสองนะครับมีสินค้าประเภทรถไถนามานำเสนอนะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเอ่อ สีด้านในเราไม่ได้ทำนะครับเรามาชมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบนะครับ อ่าด้านนี้นะครับ อ่าระบบเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ มี high มี low มี four มี ที พี โอ นะครับ อันนี้เข้า ในร่องอ้อยร่องมันได้เลยนะครับเพราะฐานล้อประมาณด้านหน้าประมาณหนึ่งเมตรด้านหลังมันเมตรสิบเซนนะครับ ก็กำลังดีนะครับอ่านี่ครับ อ่าตัวตัวนี้มีข้อดีตรงที่ว่าเป็นพวงมาลัย power มาแล้วนะครับ ขับนิ่มนวลนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิต เอ่อการทำงานของรถเบื้องต้นนะครับ สโลว์ก็ได้นะครับ เราเป็นพวงมาลัย power นะครับ นิ่มนวลนะครับ ไฮดรอลิกนะครับ ขึ้นลงปกตินะครับ เราฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นิ่มมากนะครับ อ่าเราจะทำการดับเครื่องดูระบบไฮดรอลิกนะครับ ไม่ลงนะครับ ระบบไฮดรอลิกอะไรก็ไม่ลงนะครับด้านล่างรั่วซึมไม่มีนะครับ เอ่อก็มีโรตารี่ก็มีชำรุดมากนะครับ ก็ถ้าทางถ้าลูกค้าสนใจเราก็จะดูแลให้นะครับ ก็มีชำรุดบ้างแต่ตอนนี้เราได้ทำการดับเครื่องยนต์แล้วระบบไฮดรอลิกก็คือปกติดีนะครับ ก็ ต้องฝากลูกค้าทุกท่านติดตามด้วยนะครับ ราคาเราจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ สินค้าเราอยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ ก็สอบถามมาคุยกันได้นะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ มันวิ่งไปนู่นอ่ะ